จริงๆตอนนี้ถ้าเกิดผู้มาใช้บริการ 7-Eleven ค่ะ ที่ ตอนนี้ที่จะมามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็บริจาค ตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ท่านก็ บอกว่าก็ แต่ละจังหวัดในจังหวัดแต่มาตรการเรื่องของด่าน ในเชิงมาตรการเนี่ย เขาออกมายังไงให้ใช้อย่างนั้น นะคะ ก็ต้องขอบคุณ ทาง ทุกท่านนะคะที่มาเป็น ตัวแทนหรือว่ามาร่วมบริจาคในวันนี้ในเรื่องของการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะแล้วก็เครื่องป้องกันที่เรียกว่า PPE นะคะให้กับโรงพยาบาลตรังเพื่อสู้ภัยโควิดอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะต้องเรียนว่าเรื่องของเขาเรียกว่า pandemic หรือการระบาดของโรค โคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด-19 เนี่ย หมอคิด <laughs> ที่พี่ว่า อาจจะเรียกว่าโชคดีที่เราได้มีประสบการณ์ในการที่จะ ต่อสู้กับโรคระบาดที่นานๆจะมีทีอย่างเงี้ยนะคะได้มีประสบการณ์กันก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจอันหนึ่งนะคะก็อีกอันหนึ่งที่พวกเรา ทั้งทีม ของโรงพยาบาลหรือทางสาธารณสุขทั้งประเทศ มีประสบการณ์รับรู้กันคือพอถึงเวลาที่คนสาธารณสุขหรือ มีใครที่ลำบากคนไทยจะช่วยเหลือกันเสมอนะคะพอรับรู้ได้ถึงอย่างนี้เลยว่าทุกคนจะมีร่วมมือร่วมใจแล้วก็บริจาคสิ่งของ ให้กับคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลของเรา เราจะได้รับการสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเรียกว่าเป็น สิ่งคัดหลั่งในโพรงจมูกของผู้ที่สงสัยว่าจะเป็นโควิดมีพระราชวินิจฉัย ให้กับโรงพยาบาลตรัง2 ลูก จากมูลนิธิชัยพัฒนาที่ท่านดูแลอยู่นะคะ ที่คนไทยทุกคนก็จะห่วงใยกัน ในเรื่องของความลำบากที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้เป็นความลำบากเรื่องของโรคติดต่อเพราะฉะนั้น ทีมงานหลักก็ต้องเป็นคุณหมอคุณพยาบาลและก็ทีมสาธารณสุขเท่านั้นนะคะนี้นะคะขอบคุณทาง PCO 7-Eleven นะคะ ที่ ดูแลช่วยฝ่ายการพยาบาลนะคะมีคุณหมอพีซึ่งหมอที่เป็นหัวหน้า หมอก็อาจจะมีหลากหลายเกรดที่ต้องมาแยกเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะมีที่ ฝ่ายพี่หนูนะคะ น้องนิ่มน้องนิ่มเป็น พยาบาลที่ดูแลช่วย
ขอบคุณคุณหมอนะคะขออนุญาตเข้าพิธีในแสงนะคะ Store Business Partner นะคะ คุณรุ่งนภาขวัญเตียนนะคะ ทุกท่านทุกแขนง และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทางบริษัทนะคะต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงเอราวัณอริยพงศ์ที่ตอนนี้ตัวเลขมันน้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีวัคซีนที่จะมาป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังจำเป็นนะคะที่ต้องดูแลกันต่อไปนะคะ สำหรับให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ติดเชื้อ และเพื่อป้องกันแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ให้ปลอดภัย และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และก็ความมั่นใจในการทำงานในการรักษาผู้ป่วย บริษัท CPO ขอร่วมเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคน แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ซึ่ง เราก็ได้เคยเจอกันอยู่นะคะ โอเคแล้ววันนี้ก็
นี่ใช่ไหมไม่ใช่บุคคลไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาบอกว่า ผู้ชำนาญ คนลบกันนะคะ
เอาหนึ่งสอง ค้างกันนะครับ อะไรกัน โอเค
ใกล้เกินไปไหม
ต้องเว้นช่องว่าง
ไม่จะว่างไม่จะว่าง ก็ในเรื่องอุปกรณ์ที่เรียกว่าส่วนใหญ่ก็ คนทั่วไปจะใช้คำว่า PPE นะคะ ก็รวมทุกๆอย่างตั้งแต่อย่างเงี้ยชุดหมีนะคะ หรือว่า Face Shield นะคะ หรือหน้ากากอนามัยนะคะ หรือ N95 นะคะ จริงๆมันมีอุปกรณ์อีกหลายอย่าง รวมแล้วทั้งหมด 18 รายการนะคะ ก็มีความจำเป็น จริงๆเราก็ใช้ทุกวัน ถึงช่วงที่ไม่มีผู้ป่วยนะคะ ไม่มีผู้ป่วยเราก็ใช้ในการป้องกันนะคะ มันเป็นเรื่องของมาตรฐานทั่วไปในการป้องกันการติดเชื้ออยู่แล้วค่ะ แล้วก็เนื่องจาก ส่วนหนึ่ง ที่มีการสนับสนุนมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือประชาชนนะคะ ทั่วประเทศสนับสนุนมาให้กับโรงพยาบาลตรังค่ะ คืออุปกรณ์ ที่ ประชาชนบริจาคมานะคะ ตอนรับมาแรกๆเลย เราก็จะเอามาคัดเกรดนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยการผลิตต่างๆเนี่ยมีเกรดตั้งแต่เกรด A B C D นะคะงั้นเราจะมีการคัดเกรดแล้วก็แยกไว้ว่าอย่างเนี้ยเป็นเกรดที่ใช้ในห้องผ่าตัด เกรดอย่างนี้ใช้ทั่วไปนะคะ เกรดอย่างนี้ใช้สำหรับกรณีคนไข้ถ้ามีคนไข้โควิดมาจะใช้เกรดยังไงนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็เก็บไว้ที่คลัง เสร็จแล้วก็มีการเบิก จ่ายไปตามหน่วยบริการต่างๆในโรงพยาบาลนะคะ ขึ้นอยู่กับหน่วยนั้น มีหน้าที่อะไร การเบิกจ่ายไปก็ขึ้นกับหน้าที่อันที่หนึ่งขึ้นกับจำนวนผู้ให้บริการในแผนกนั้นๆ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็มีการเบิกไปใช้นะคะ โดยหลักการก็คือว่า ทุกคนต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันให้เหมาะสมนะคะ ไม่ให้มีการติดเชื้อ ไปที่ตัวเอง ไม่เอาเชื้อของตัวเองไปให้คนอื่นนะคะ อันนี้คือหลักการที่โรงพยาบาลบอกว่า มีอุปกรณ์ป้องกันใช้อย่างเหมาะสม ใช้อย่างถูกต้องนะคะ ทาง PCO นะคะเข้ามาบริจาคมูลค่า 1 ล้านบาทนะคะ เพื่อให้กับโรงพยาบาลในด้านของอุปกรณ์การแพทย์ และอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อค่ะ
มีตัวอย่างอะไรบ้างครับท่าน
อย่างเช่นที่คือเขาให้อิสระนะคะในการบอกว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่ขาดแคลนและจำเป็นหมอก็คิดว่าที่เราคุยกันในกรรมการก็คือ 1 เรื่องของเตียง อุปกรณ์เขาเรียกว่ามอนิเตอร์ติดตามสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะคะ รวมทั้ง PPE ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ N95 นะคะ Surgical Mask หรือว่าชุดหมีต่างๆเนี่ยค่ะ ที่เรามีความจำเป็นแล้วก็จะจัดซื้อจากเงินบริจาคที่ได้มาค่ะ จริงๆเรื่องของขวัญกำลังใจหนึ่งเราต้องมองว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของคนกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าหมอพยาบาล และเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเรา ในสถานการณ์โรคระบาดที่ระบาดไปทั่วโลกเป็นหน้าที่ของเราอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองเราต้องพูดคุยให้เข้าใจถึงเรื่องโรคนี้เนื่องจากเป็นโรคใหม่ ถ้าเข้าใจเราก็จะทำงานได้ถูกต้อง อันที่สามเนี่ย ในเจ้าหน้าที่นะคะส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้ถ้าได้ข่าวที่มีผู้ป่วย7รายในจังหวัดตรังนะคะ มันมี contact case เรียกว่าผู้ที่สัมผัสโรคที่ต้องมีกักบริเวณนะคะเราก็มีที่ให้อยู่มีอาหารส่งนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องเป็นผู้ป่วยนะคะก็ดูแลกันอย่างดีค่ะเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปให้คนอื่นและ ป้องกันตัวเองไม่ให้ เป็นหนักมากขึ้นนะคะจริงๆก็ถือว่าการที่จังหวัดตรังเป็นศูนย์นะคะ เดิมมีคนไข้7รายเนี่ยนะคะถือว่าจังหวัดตรังทั้งจังหวัดไม่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านนายแพทย์สจหรือทีมงานกระทรวงอื่นๆที่ ช่วยเหลือดูแลกันตลอดเนี่ยทำงานได้อย่างเข้มแข็งนะคะทำให้สามารถ หาผู้ติดเชื้อได้เร็วและก็กักกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อไปแพร่เชื้อให้คนอื่นอีกนะคะเราก็ถือว่า พึงพอใจแต่อย่างที่บอกโรคใหม่นะคะยังไม่มีวัคซีนเราก็ต้องเตรียมการเพื่อรองรับถ้าหากมีผู้ป่วยเกิดขึ้นอย่างเช่นโรงพยาบาลตรังเราเตรียมรับเรื่อง cohort ward นะคะที่เรากำลังปรับปรุงเพื่อให้ สถานที่เหมาะสมกับการรับผู้ป่วยอันนี้ก็คือจะทำเป็น negative pressure room นะคะหรือแรงดันลบนะคะ อันที่สองเนี่ย ทั้งจังหวัดนี้เราคุยในเรื่องโรงพยาบาลสนามหากมีผู้ป่วยมากขึ้นนะคะก็สามารถจะรองรับผู้ป่วยอีกส่วนหนึ่งที่มีอาการดีขึ้นแต่ต้องกักบริเวณไป14วันไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะคะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนอื่นๆถ้าเดินดูในโรงพยาบาลนะก็จะเห็นว่ามีหลายอย่างที่เป็นเรียกว่าเปลี่ยนแปลง เป็น new normal อย่างเช่นว่าทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะเมื่อออกจากบ้านอันที่สองเนี่ยการตรวจคนไข้เราพยายามที่จะทำให้ เว้นระยะห่างหรือ distancing นะคะให้ทำยังไงให้นั่งห่างกันทำยังไงให้ ลดการแพร่เชื้อมีที่ล้างมือด้วย แอลกอฮอล์เจลหรือว่า แอลกอฮอล์ที่เป็น waterless ของโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ
เป็นงบประมาณที่จะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ก็คือมอบเป็นเงิน 1 ล้านบาทนะคะ เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ มีเตียงผู้ป่วยนะคะ มีชุด PA นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์อื่นๆนะคะ ค่ะ
ตอนนี้เราถ้าว่ามีการดำเนินการทั่วโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
คาดว่าทั่วประเทศค่ะ แต่ณตอนนี้ก็คือเดินสายอยู่ในทุกภาคนะคะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งทางนี้เนี่ยเป็นตัวแทนที่อยู่ดูแลในภาคใต้นะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้ก็จะเป็นที่โรงพยาบาลตรัง นะคะ
อุปกรณ์การแพทย์แต่ละแห่งนี่เหมือนหรือเปล่าครับ ที่มอบจะจัดมอบให้นะครับ
ค่ะ ต่างกันค่ะ แล้วแต่ทางโรงพยาบาลต้องการนะคะ ทางเรามีการประสานว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยขาดแคลนหรือว่าต้องการอุปกรณ์อะไรที่จะนำมาช่วย ในการดูแลประชาชนครั้งนี้ค่ะ ก็จะมอบให้โรงพยาบาลตามที่โรงพยาบาลต้องการหรือขาดอยู่ในณขณะนี้ค่ะ
โครงการนี้สิ้นสุดเมื่อไหร่นะฮะ
โครงการเนี่ยจะมอบไป ประมาณ 77 จังหวัดหรือว่ามากกว่านะคะ ก็จะมอบต่อไปเรื่อยๆนะคะ